ตรงเนี้ยแรงมาก มีคนเรียกว่าอยู่ตรงนี้ก็เลยหันมาวูบนึงแบบแอบรู้สึกเหมือนกันว่าท่านรับรู้ว่าเรามา ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ ที่ศาล100 ปีนะคะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีตำนานที่แบบว่าเก่าแก่มากๆ เดี๋ยวเราจะลองไปขอพรข้างในดูค่ะ ไปสัมผัสบรรยากาศนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ศาลองค์ปู่อือลือนาคราช100 ปี ถือว่าเป็นศาลที่เก่าแก่ของคนในพื้นที่ที่เชื่อในเรื่องราวของพญานาคองค์ปู่อือลือราชา เป็นศาลที่ตั้งขึ้นมานานแล้วบริเวณป่าที่ขึ้นบนดินดอน ในพื้นที่ใกล้ๆชุมชนและหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนจึงเรียกที่นี่ว่าดอนปู่ตาด้วยเช่นกัน
ที่ไหว้ข้างในนะคะ บรรยากาศร่มรื่นสมกับเป็นเมืองพญานาคจริง ๆนะคะ พอไหว้ตรงนู้นเสร็จนะคะ ไปก็เหลือบมาฝั่งนี้ เป็นที่อีกที่หนึ่งที่แนะนำให้ทุกคนเดินมานะคะ จากข้างศาลใหญ่นะคะ มาข้างๆนะ ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ตอนที่ไปเข้าไปไหว้ที่ศาลใหญ่ใช่ไหมคะ ก็มีคนอยู่ประมาณนึงเนาะก็พยายามไหว้ของเราโฟกัสอยู่ตรงที่พ่อปู่เป็นหลักไปก็เห็นหางตานะคะ ว่าเหมือนมีผู้หญิงเนี่ยผมยาวๆยืนอยู่ไกลๆ มันก็จะมีเสียงอะแบบเหมือนประมาณว่าอยู่นี่ แล้วไปก็หันควับเลย แล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงอะค่ะใส่ชุดไทย ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ไปก็เลยบอกพี่ๆทีมงานบอกว่าขอเดินไปตรงนั้นหน่อย อยากรู้แรงอะที่นี่แรงจริง แล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆแต่ว่าต้องไปตรงเนี้ยแรงมาก อยู่ตรงโน้นเนี่ยไปไม่เห็นแต่ไปได้ยินเหมือนแบบก็มีคนเรียกว่าอยู่ตรงนี้ก็เลยหันมา แล้วก็เป็นผู้หญิงอะเดินมา พอมาถึงเนี่ยถึงรู้เป็นศาลของแม่ย่า รู้เลยอะท่านเมตตามากๆนะคะ มาขอเรื่องการเงินกับความรักนะคะ มาขอมาบนได้นะ จุดธูป9ดอกนะคะ แล้วก็ถ้าจะบนจะแก้บนนะคะ ก็เป็นดอกไม้หรือเป็นชุดไทยนะคะ หรือจะเป็นเครื่องประดับเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ ตรงนี้ควรมาเลยค่ะ ใครนะคะที่จะบนบานศาลกล่าวกับพญานาคนะคะ ไปเชื่อเลยค่ะว่าท่านเนี่ยมีพลังให้กับพวกเราอยู่แล้วนะคะ จะไปบนบานศาลกล่าวจะไปขอพรจากท่านนะคะ จะต้องประพฤติตัวให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องทำตามคำที่ตัวเองสัญญาไว้กับท่านด้วยนะคะ ถ้าคุณทำตามสัญญาประพฤติดีทำนุบำรุงศาสนาอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ไปเชื่อเลยค่ะว่าพญานาคทุกตนนะคะ ท่านจะต้องให้พรกับคุณแน่ๆค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะที่ไปจะพาไปนะคะ สายพญานาคนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่นี่ของจริงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปายก็อยู่ที่วัดถ้ำชัยมงคลค่ะ วันนี้นะคะปายจะพาทุกคนมากราบสักการะนะคะ ปู่ดำย่าคำค่ะ ปายก็แอบอยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะ
วัดถ้ำชัยมงคล หรือถ้ำหลวงปู่วัง ตั้งอยู่ใกล้กับภูลังกา สมัยก่อนเคยถูกใช้เป็นทางขึ้นไปยังถ้ำนาคา มีพระเกจิอาจารย์หลายคนใช้เส้นทางผ่านวัดแห่งนี้ เพื่อขึ้นไปวิปัสสนากรรมฐานบนภูลังกา ซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดมีรูปปั้นองค์นครินทราอธิบดีเดชานาคราช หรือปู่ดำ เลื้อยและกดตัวปกปักรักษารูปปั้นองค์พระนอนด้านล่าง เหมาะแก่สาธุชนที่ต้องการมาตามรอยบุญ
มานั่งตรงเนี้ยแล้วก็นึกถึงว่ามีเกจิชื่อดัง สมัยก่อนเนี่ยขึ้นมาปฏิบัติธรรมบางรูปที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี้ยพญานาคที่นี่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยจะคอยคุ้มครองดูแล พอมานั่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยขนลุกแล้วก็รู้สึกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมานั่งสวดมนต์ปฏิบัติรักษาศีลมาตรงนี้ด้วยความเคารพเนี่ยท่านจะให้ความสุขความเจริญรูปปั้นที่ทุกคนเห็นนะเป็นพญานาคนะคะ องค์สีขาวนะชื่อว่าย่าทวดทองคำจริงๆพญานาคเนี่ยมีหลายตระกูลมีหลายสีนะคะ ซึ่งสีขาวเนี่ยเปรียบได้เหมือนสีรุ้ง ท่านยังไม่ได้แปลงกายเนี่ยก็จะเป็นพญานาคที่เป็นสีขาวแบบนี้นะคะย่าทวดทองคำก็คือตระกูลสีรุ้งนี่เอง มีความรู้สึกว่าที่นี่นะคะปายอยากให้ทุกคนที่เป็นสายพญานาคนะคะ ได้มากราบไหว้สักการะนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเหมาะกับสถานที่ที่จะมาปฏิบัติธรรมนะคะ มาสักแบบ2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาสวดมนต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยรู้ถึงเจตนาของเราและท่านก็จะคุ้มครองคนที่มุ่งมั่นในพระพุทธศาสนานะคะ ตรงนี้ปายเชื่อว่าท่านจะให้พรกับทุกคนได้แน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าไปที่ไหนนะต้องติดตามค่ะ